รู้ดีว่าพี่ไม่มีปัญญา จะแต่งเนื้อก้อยน้องข้ามาเป็นคู่ค้าเวลายามนอน ทั้งจนทั้งไม่หล่อ ใครหนอจะมาอาทร อายุเก็บเข้าครึ่งคนยังหาคู่นอนไม่ได้สักคน
เสียงดีเถอะไฟแดง
รักคนชื่อต้อยบ้านอยู่ติดกัน บ้านเรามีเพียงรั้วกันมองเห็นกันทุกวันหน้ามน อยากพูดอยากบอก ก็พูดไม่ออกหัวจวนมันสิตำหน้าไป ลากไก่ก็ลักท่วมท้น แต่อุ่นหน้ามนคงไม่รู้ตัว บ้านน้องต้องจันสีสันงามตา บ้านเรานี้มุงด้วยหญ้า หลังคาก็ไม่พ้น หู ใครเล่านะ เขาจะมารักตัว ขอแค่มองน้องข้ามรั้วแอบรักสุนหัว
ยืน ยืนขึ้นร่องไงคือยังหมอลำไหม ยืนขึ้นร่องคือยังหมอลำไหม
ข้างเดียวเลี้ยงมา
ยืนอย่าส่งตัดยืนขึ้นร่องคือยังหมอลำไหม
ลองเขียนคำพูดสักสี่ห้าคำ ไปเนียมไว้รั้วตอนคำ มีใจความว่ารักต้อยล้นใจ
การผีบ้าเนาะ
4-5 วันผ่าน นงคานก็ไม่เอาไป คงเห็นเป็นเศษอะไรต้องนอนเศร้าใจเลาะให้ละทม
อย่าสตาร์ทเด้อ
ว่าเอาจนไม้มันอีกตันเบียด มันยังเสียดีไหม เงี้ยจะไปเอารถที่ตุกไปแดงมาอีกวะ ไปเอารถไปแดงมาอีกวะ มันยังไง
เจ้าเสียเลย
อ่ะ เลี้ยวก็จะตัดบ่ได้ไปนี่เนี่ย
อย่าเพิ่งสตาร์ทให้มันจะไม่ได้ยินเสียงร้องเพลง เอาอีกจะเพลงกันแพ้ไม่ให้น่ะ
ฮะ
แพ้ไม่ให้
โอ้ยลูกแม่ไม่ไทยมัน เกิด มือก้อนนี่ตัวนั่นน่ะ
เอา ภาคสาวนครสวรรค์กันเลย
ปิ๊กปิ๊กปิ๊ก รักและคิดถึงปากน้ำโพ โอ้ยเอาอ่อนนี่แม่อยู่บ้านน่ะน้องแดงนี่แม่ ลืมพี่หรือยังเล่าน้อง จดหมายที่เคยใส่ซอง ส่งให้น้องเดือนแล้วผ่านมา ทำไมไม่ตอบ ไม่ชอบก็จงบอกมา อย่าให้เสียเวลา ขอให้ตั้งตานับวันนับคืน หรือเจ้ามีแฟนใหม่เสียแล้ว ปล่อยให้พี่เฝ้าคอย เฝ้ารอดวงมันควรยืน ยิ่งได้มองผ่าน พี่นั้นสุดแสนกำเกิน ไม่นึกว่าแม่ควรเยือนจะกลายเป็นอื่นเสียแล้วละน้อ อกเราเอ่ย ดูสิเคยรัก กัน น้องจังมาแปรผัน จากฉันไป แล้วหรือ อย่าลืมเสียเล่าพี่เฝ้าแต่คิดถึงเธอ อย่าให้รักละเมอ เพราะเธอเป็นคนเปลี่ยนแปลง จำคืนนั้นได้ไหมน้อง วันเพ็ญเดือน12พี่และน้องร่วมลอยกระทง ตั้งอธิษฐานจะรักกันให้มันคง พึงรู้ใจอนง โฉมยงไม่แน่ไม่นอน อกเราเอ่ยดูสิเคยหักกัน น้องจึงมาแปรผัน จากฉันไป แล้วหรือ อย่าลืมเสียเล่าพี่เฝ้าแต่คิดถึงเธอ อย่าให้รักละเมอ เพราะเธอเป็นคนเปลี่ยนแปลง